Are you ready?
Ready.
Stand by.
ปืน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 
Test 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 ไอ
ระวังแนวปืน
แนวปืนแนวปืนแนวปืน ตัวประกัน เรียบร้อย
Show clear.
Unload and show clear.
โอเค clear. Holster. ห้าเจ็ดสามเก้า ห้าเจ็ดสามเก้า
เน้นเอาคอนเทนต์